ไปแอบเก็บมาใหม่ มาใหม่เขายังไม่ทันโชว์เลย ปิดแล้ว ปิดค่ะ
อร่อยไหมสั่งมากี่ชุดเนี่ย
มาชุดเดียว
ก็คือถามมา แอปทักษะอ่อนกับอันทีมพิธามักกันอีหลีบ่
เอาละมันก็สิเป็นอหย่างถ้าเขาเจ้ามากันก็ดีมันก็
เอาเจ้า ตัวเองก็บอกว่าตัวเองอยากเป็นแอปทักษะอ่อน
บ่แม่นข่อยก็เป็นแอปคือหมายถึงว่าข่อยเป็นข่อย
เจ้าอยากเป็นผู้สาวพิธาติ
บ่แม่นข่อยคือหมายถึงว่าแม่แอฟเราเป็นคนเราเป็น feel แบบว่าเรา เราค่อนข้างที่จะแบบมีศักดิ์ศรีในเจ้าของคือ แกก็เป็นคนที่แบบ แกเคยอยู่ภายใต้กับความรักมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า แกก็ไม่ได้อยากแบบ เจอกับ อะไรที่ไม่ดีอีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็แบบ เขาก็มีครอบครัวแล้วเขา
อีก600 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 34
ก็ไม่ได้ปิดหัวใจตัวเองนะเขาก็เหมือนแบบเขาก็พูดอยู่ว่า
ป๊าดนี่
หัวใจ
ว่าเฮายากนำเขานี่เจ้าของรู้ละเอียดลึกกว่าเฮาอีก
ข่อยหูหลายก็เจ้าอีกเจ้ามาเว้าอีหยัง
อืม อืม ข้อยก็เห็นใน TikTok
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 34
FC พิธาติหรือ FC ใคร
ข่อยคือ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 34 อีก 1.5 กิโลเมตร
ภาพที่น่ารักมากเลยนะแบบ
เออ
แกก็ถ่ายรูปกับ
นั่น
ลูกสาวแล้วก็พี่ชายก็ถ่ายรูปกับลูกสาวตัวเองเลยมันเป็นอะไรที่แบบน่ารัก
นั่นนั่น นั่น เห็นบ่มันเออ
ถ้ามันก็น่ารักนะเขาบอกว่ามันน่ารัก
ต่างคนก็ต่างมีลูกเนาะ
อืม
อีก 600 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 34
อืม มันเป็นเบิ่งเขินๆเนาะ
เขาเขินเขาก็เขินกันอยู่แล้วเขาก็มีข่าวจิ้นกันมาก่อนหน้านี้แล้วตัวเอง
เอาบ่
อืมเขามีข่าวจิ้นตั้งแต่ก่อนแบบก่อนมีข่าวการเมืองอีก
แล้วมื้อนี้คือได้ไปนำกันนี่
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 34
ยังไม่ได้ดูรายละเอียด
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 34 อีก 10 กิโลเมตร
จริงทำไมแต่งหน้าเหมือนเขา
ก็แต่งไปเรื่อย
คนวันเด็กคือมีอะไร
แต่งไปเรื่อย มาทำสิลงสอสอพันหามอืม แหวนคือเหลี่ยม
แม่ไฟส่องกบไหมแม่ประท้วงอีกไม่หนาเวที ก็เลยว่ามัน
ไปแล้วนะคะทุกคน
ตายกับหมาหมันมาแตงเนาะจากสิมาจากไหน
ฝันดีนะคะ